สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่สี่ พฤศจิกายน สองห้าห้าห้า นะครับ ได้มีโอกาสมาเดินดู เอ่อ ข้าว ที่ปลูกไว้นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็กำลัง จะเหลืองพอดีนะครับ กำลัง เกือบได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ครับ พื้นที่ นา ก็ ผลผลิตคงได้ไม่ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเออช่วง ปีนี้ ฝนแล้ง ทำให้ผลผลิต ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับ มีครับ ปลวก เดินข้ามไป แต่ก็ ถือว่าโอเคนะครับได้ ได้ทุนอย่างดีนะครับ ถือว่าโอเคเราไม่ค่อยได้มาดูแล เท่าไหร่เพราะต้องทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ข้าวก็ให้พ่อดูแลนะครับ เราลงทุน เงิน ลงทุนไป ไถ ปุ๋ยอะไรพวกนี้ครับค่าลงทุนแต่ พวกน้ำพวกอะไรนี่ให้พ่อดูแลนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าปีหน้าจะจะทำอีกหรือเปล่าเพราะว่า พ่อ ไม่ค่อยสบายนะครับเจ็บแข้งเจ็บขาแก่แล้วหกสิบกว่าละ สงสารพ่อเหมือนกันฮะ พ่อก็บอกว่าเออให้ ถ้าไม่มีเวลามาก็ไม่ไม่ ไม่อยากให้ทำนะครับเพราะว่า ทำไปแล้วมัน ขาดทุนนะครับเพราะไม่มีคนดูแลเพราะว่าการจะทำนาก็ต้องมี การดูแลเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ย วัชพืชต่างๆนะครับหลายขั้นตอน คนเป็นลูกชาวนาก็ก็จะพอจะทราบนะครับว่าเออ เราต้องดูแลน้ำไม่ให้ขาด ผลผลิตมันจะออกได้ออกมาดีนะครับ แต่อันนี้ ผมทำงานอยู่ที่ กรุงเทพนะครับเลยไม่มีเวลามาดูแล เท่าไหร่ แต่ก็โอเคครับผลผลิตออกมาก็ ถือว่าเป็น ประสบการณ์ในการ ทำนาครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่ทำด้วยตัวเองครับ ข้าวกำลังเหลืองเลยครับ เต็มท้องทุ่งนะครับมีของ อันนี้ฝั่งนี้เป็น เป็นของผมนะครับมี ของญาติ ของ ลุงป้าน้าอาครับเป็นแถว แถวละประมาณ ยี่สิบไร่นะครับ เป็น พี่น้องญาติพี่น้องกันนะครับแบ่งกันทำ ประมาณ แปดเก้าแถวนะครับแถวละประมาณยี่สิบไร่ ก็คงไม่น่าเกินหนึ่งเดือน น่าจะไม่เกินปีใหม่น่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับเพราะว่าข้าว เหลืองมากแล้ว ครับ และวันนี้ถือเป็น เรื่องดีเราจะมา ดู ดูไอ้รอบรอบที่ดักไว้นะครับ เพราะว่าจะต้องข้าวจะสุกแล้วต้องระบายน้ำออกครับเพราะว่า ถ้าไม่ระบายออกจะทำให้การเก็บเกี่ยวผลผลิต ทำได้ยากนะครับอันนี้เราจะมา เปิดน้ำแล้วก็ดักดักรอบไว้นะครับบ้านผมเรียกว่ารอบ น่าจะเรียกว่ารอบทั้งประเทศนะครับ มาดูผลงานกันนะครับโอ้มีนกบินขึ้นด้วย นะครับนกอะไรไม่รู้ครับ ดูผลงานรอบที่ดักไว้นะครับ ตรงนี้ครับทางเปิดน้ำ แล้วนี่ครับ รอบ งู เห็นปูไหมครับ ปูปู พ่อก็ชอบ กินปูนะครับทานปูลาบปู ที่บ้านอร่อยมาก นะครับเดี๋ยวจะทำการ กู้รอบนะครับแล้ว น่าจะได้เป็นพวกปูพวก ลูกปลาลูกปลาหมออย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเมื่อวานมา มากู้ไปครั้งหนึ่งแล้ว ส่วนมากเป็นลูกปลาหมอนะครับตัวเล็กๆเท่าประมาณนิ้ว นิ้วโป้งเนี่ยครับ อันนี้ครับคืออุปกรณ์ ใส่ครับเป็นผ้า บ้านผมเรียกว่าผ้าแยงนะครับผ้าแยงสีฟ้านะครับ เอาไว้ใส่ นะครับ วันนี้คงจะกู้ กลับไปแล้วนะครับเพราะว่า เดินมาไกลครับถ้าดักไว้พ่อคงเดินมา ดูไม่ไหว เลยวันนี้ก็จะ เก็บกลับบ้านดีกว่าครับ ปล่อยให้ ลูกปลาได้เจริญเติบโตบ้าง ขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณครับ